ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจอยลิลณีศรีเพ็ญ ครับปรบมือต้อนรับคุณไก่ภาสิทธิ์และก็คุณไบรท์ด้วยนะครับ
เอ๊
คุณภาสิทธิ์ครับถือเป็นครั้งแรกในการเป็นนายแบบเลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับจะเห็นว่าเดินชนกันอุตรุดเลยนะครับ
ครับ
คือพอพี่จอยชวนว่าอยากจะให้มาร่วมงานเปิดตัวอะไรเงี้ยไม่มีความคิดลังเลเลยเนาะพี่ไก่เนาะ
ถูกต้องครับ ก็ดีใจมากเลยครับตอนที่พี่จอยโทรไปชวนก็รู้สึกว่า
ครับ
โอ้โห เกิดมาชาติหนึ่งเราได้เดินแบบด้วยเนาะ
ครับสามเซตนั้นเป็นสามคอนเซปต์นะครับเซตแรกนี่เป็นคอนเซปต์คุณจอยเล่าหน่อยฮะ
อ่า
แอล ไอ นี่คือมันมาจากอะไรฮะ
ก็คือแอลไอเนี่ยจะเป็นตัวแทนของแบบว่าผิวขาว
ครับ
นะคะแล้วก็จะเห็นชัดเจนจากคุณไก่ภาสิทธิ์เลยว่าโอเคผิวขาวเราแล้วก็คือไม่ลอยด้วยแล้วก็น้องใบ
ครับ
อันนี้ล่ะขาวไหม
ด้วย ไลท์ไลท์ไลท์ขาวเพราะว่าจริงๆจอยก็ใช้สีนี้ค่ะเพราะว่า
อ่า
ครับ
บางทีบางคนก็อาจจะอยากแบบว่าประมาณนี้เนียนๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
ใช่ใช่
ครับ
สีขาวมันจะดู light มันจะดูหน้าขาว
ครับ
สว่างค่ะ
ค่ะกระจ่างใส
อ่า
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า
อ่านี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เป็น section แรกเป็นแบบแอลไอ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับขอบคุณทั้งสองท่านที่มา
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เป็นเกียรติ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะค
ในงานครับคุณภาสิทธิ์และคุณไบรท์
ขอบคุณ
ยินดีครับ
ะขอบคุณนะ
ครับ
ยินดีครับ
คะขอบคุณมากๆนะค
ครับ
ครับต้อนรับเลยครับคุณน็อตวอลลิสและคุณเบนซ์พรชิตา
ะ
เล่าถึงเซตนี้หน่อยฮะ
หิวหิว
ที เอ คือตัวย่อคือที
ค่ะ
เอ
ก็คือ ที เอ เนี่ยจะเป็นแทนตอนแรกเราแอบคิดว่าน่าจะเป็นตัวแทนของผิวส่วนใหญ่ของคนไทยน่าจะออกเป็นแบบสีแทนเพราะว่าอย่างอารมณ์ที่ออกมาคือมีความรู้สึกว่าถ้าเราใช้ บี บี เนี่ยมันอาจจะลอยแต่ว่าเราต้องการทำสำหรับคนไทยค่ะอันนี้ก็เป็นผิวแทนแล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอย่างเบนเนี่ย
ครับ
ใช
จะผสม natural เข้าไปเพราะด้วยความเป็น
่
อ๋อ
ผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องแทนมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ของคุณน็อตเนี่ยชัดเจนว่าเออ
ผสมถ่านเข้าไปครับเพราะว่าดำไม่พอ
ผสมฐานเข้าไป ครับ
<laughs> ว่าเป็นสีแทนอยากจะให้ลองดูว่าเออมันไม่มันไม่ได้ลอยสำหรับคนที่ผิวสีแทนค่ะ
อ๋อคุณน็อตนี่เป็นตัวแทนที่สะท้อนให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผู้ชายก็ใช้ได้
ใช่ค่ะ
ทั้งสองท่านฮะเปิดเผยความรู้สึกนะฮะวันนี้คุณได้มาเป็นส่วนหนึ่งในก้าวสำคัญของคุณจอยเลยฮะ
ค่ะ ดีใจอ่ะรู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็พอพี่จอยโทรมาตามว่ามาได้ไหมรีบมาเลย
ครับ
<laughs> คือจะบอกว่าครีมครีมตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นว่ามัน
ค่ะเชิญค่ะ
work ตรงที่ไม่ต้องพกหลายตัวซึ่ง
ครับ
มันสามารถใช้ได้กับผิวไม่ได้เป็นผิวแห้งนะแต่เขาก็แบบสามารถลงได้เลยก็คือว่ามันสามารถใช้ได้กับคนผิวแห้ง
ครับ
โดยจริงๆแล้วตัวเราก็ไม่รู้เรื่องเครื่องสำอางมากนะครับแต่ว่าผมพอได้ผลิตภัณฑ์มาก็เอาไปให้ช่างแต่งหน้าที่กองใช้
ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้บอกว่าของใครเขาพอเขาใช้เสร็จปุ๊บเขาก็หยิบมาดูว่าของอะไรอ่ะ
ครับ อ่า
มันดีจังสัมผัสมันดีแล้วมันก็เนียนกับหน้าเราเลยก็คือเราลองจากคนใกล้ตัวก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ให้เขาเห็นว่าของมันดีจริงๆไม่ใช่ว่าเราโฆษณาว่าของดีอะไรเงี้ยครับ
ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับผมกำลังอยู่กับคุณจอย รินลณีศรีเพ็ญนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ความงามที่ชื่อยาวที่สุดในโลกครับ <laughs> ต้องอ่านโพยอีกครั้งครับนี่คือ เอ็ม ที ไอ Joy One for All ซี ซี Cream เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกซึ่งต่อไปนี้เราจะเรียกว่า
ค่ะ
เอ็ม ที ไอ Joy นะครับเป็นอันเข้าใจกัน
ได้ค่ะ
นะครับต่อไปนี้จะซื้ออ่ะไปซื้อ เอ็ม ที ไอ Joy คุณจอยครับผมถามง่ายๆเลยทำไมเราจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์นี้เอาไปใช้ครับทำไมเราต้องซื้อครีมนี้มันน่าสนใจอย่างไรครับ
ก็คือจะคิดว่ามันน่าจะตอบไลฟ์สไตล์ของคนปัจจุบันค่ะที่ต้องการที่จะอะไรที่มันง่ายๆ
ครับ
เร่งรีบคือเมื่อก่อนเราต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะที่ฮิตมากๆคือ บี บี เคยได้ยินใช่ไหมคะ บีบีเป็นแบบว่าทาหน้าจากเกาหลีเราจะมีความรู้สึกว่ามันลอยถ้าเกิดว่าใช้กับคนไทยคือของเกาหลีเขาก็เหมาะกับคนเกาหลี
ครับผม
ซึ่งอาจจะผิวขาวอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากทำ
ครับ
บี บี ของคนไทยแต่คราวนี้นะคะก็เข้าไปคุยกับทาง
ครับ
เอ็ม ที ไอ ค่ะก็อาจารย์พันออนแนะนำว่าตอนนี้เนี่ยเขามีเป็น
ครับ
ซี ซี ครีมเป็นนวัตกรรมใหม่ขึ้นเหนือกว่า บี บี เหนือกว่าคือ ซี ซี ก็คือ Color Control ค่ะคือจะทำให้สีผิวเนี่ยไม่เปลี่ยน
ครับ
ถามว่าหลอดนี้เนี่ยดียังไง คือต้องบอกว่าหลอดเดียวนะคะ แต่ว่ามี moisture moisture ก็จะเป็นคอลลาเจนจากปลาแซลมอน
ครับ
นะคะ มีกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ
จริงๆแล้วถ้าเกิดจะให้เหมาะกับคนไทยควรจะเป็น เอส พี เอฟ จากจากปลาช่อนจากปลาดุกอะไรแบบนั้นนะฮะ
เราไฮโซนิดนึง
อ๋อโอเคฮะโอเค
ขอเป็นแบบว่าแซลมอนคือดีที่สุดแล้ว มอยเจอร์บำรุงให้ดีที่สุด
ครับ อ๋อโอเคครับครับ
นะกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ ค่ะแล้วก็มี
ครับ
base แล้วก็รองพื้นของเราต้องบอกว่าเป็น HD เป็นเจ้าแรกของเมืองไทย
ครับ
HD ก็คือเหมาะกับกล้องเนี่ยแหละค่ะที่ถ่ายถ่ายถ่ายกันอยู่เนี่ยก็คือเขาจะเปลี่ยนเป็นระบบ HD ก็หมายความว่าคือตาเปล่าเนี่ยสวยอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเข้ากล้อง HD จะสวยมากกว่าปกติ
เรียกว่าคนทั่วไปใช้แล้วคุณจะกลายเป็นเซเลบเลยนะครับ
ถูกต้องหรือว่าถ่ายรูปมาเนี่ยคือ
ครับ
iPad iPhone ถ่ายแล้วคือจะใสกว่าตาเปล่าเห็น
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีเป็น ผงไข่มุกค่ะ ก็คือเป็นตัว Color Control ให้สีไม่เปลี่ยนระหว่างวัน
ครับ นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่เป็นคำตอบว่าทำไมผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีชื่อเล่นว่าสวยจบในหลอดเดียวเพราะว่ารวมเขาเรียกว่ารวมความสามารถรวมคุณสมบัติมากมาย
ถูกต้อง
ตอนนี้หลายคนสงสัยนะฮะแล้วฝากถามมาว่าแล้วมันทำให้ลดอาการปากห้อยลงไหมครับ
ค่ะ
ไม่ได้บรรเทาอาการนั้นเลยใช่ไหมฮะ
มันคงไม่เกี่ยวค่ะถูกต้องค่ะอันนี้มันจะช่วยให้หน้าสวยค่ะ
มันคงไม่เกี่ยวนะครับ ครับนั่นเป็นรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วในแง่ของผมต้องใช้คำว่าอะไรล่ะฮะ ผู้ประกอบการมั้งหรือว่าเป็นการขึ้นมาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แรงบันดาลใจในการอยากจะทำเครื่องสำอางให้กับทุกท่านได้ลองใช้กัน จุดเริ่มต้นมันคืออะไรครับคุณจอย เพราะว่าในแต่ละวันคุณก็งานไม่ใช่น้อยเหมือนกัน
คือต้องบอกว่าจอยเป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้ว อย่างอันนี้ก็จะรู้ค่ะอย่างใกล้ตัวจะเป็นคนที่ชอบลองผลิตภัณฑ์ต่างๆอยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็จุดเริ่มคือเป็นพรีเซนเตอร์ เอ็ม ที ไอ มา สอง ปี แล้วพอปีที่สามเนี่ยทาง
ครับ
เอ็ม ที ไอ ก็เรียกเข้าไปคุยว่าอยากจะทำ product อะไรที่เป็นของตัวเองไหมอันนี้คือเราก็คือบอกไปแล้วว่าอยากทำแล้วคือเข้าไปดูตั้งแต่
ครับ
packaging เข้าไป test เนื้อ product คือทุกอย่างก็คือดูด้วยตัวเองเพราะจะมีความรู้สึกว่าอะไรที่เรามั่นใจที่เราใช้เองแล้ว
ครับ
เราก็สามารถที่จะกล้าที่จะบอกคนอื่นว่ามันดีจริง แล้วก็
ครับ
สามารถใช้ได้จริงก็ต้องบอกว่าทางสหพัฒน์กับคุณบุญเกียรติก็เมตตามากๆค่ะที่ที่ให้จอยได้ได้ทำอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ
ครับ พูดว่าจอยทำเครื่องสำอาง ผมวาดภาพเหมือนแม่จอยต้มอยู่หลังบ้านนะฮะ
บ้า
ต้มแล้วพี่สาวก็อัดใส่หลอดอะไรแบบนั้น
อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นสหพัฒน์ด้วยค่ะว่าฉันเขาก็มีศักยภาพอยู่แล้วในการผลิตค่ะ
ครับ ครับ แน่นอนเครื่องสำอางฮะ ก่อนที่ทุกท่านจะซื้อจะหามาใช้ต้องได้ลองครับเพราะนั้นเจ้าของผลิตภัณฑ์อยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำการทดลอง
ค่ะ
เรามีอยู่สามประเภทก็คือ แอล ไอ ย้ำอีกทีฮะ แอล ไอ นี่เหมาะสำหรับ
แอลไอก็คือสำหรับผิวขาวก็คือเหมือน
ฮะ
light อารมณ์เหมือน light
ครับ
นะคะแล้วก็ เอ็น เอ Natural สีกลางสำหรับสีผิวกลางๆ
ครับ
แล้วก็ ที เอ คือ tan ค่ะ
อ่าเราจะเริ่มแบบ แอล ไอ ก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่าเรียนเชิญอ่านนี่แหละครับอ่าผมต้อนรับคุณตุ๊กด้วยนะครับ
ค่ะ เย
มาคุณตุ๊กครับ
้
วันนี้นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ผมบอกแล้วฮะงานนี้นี่เต็มไปด้วยคนกันเองทั้งนั้นคุณตุ๊กเชิญเลยฮะ สมมติว่าคุณตุ๊กเนี่ยมาเข้ามาในบูธของ
<laughs> เราต้องต้องเชิญคน
เอ็ม ที ไอ Joy แล้วเจอนี่เจอพนักงานขายอ้าวบังเอิญเป็นคุณจอยพอดี
ค่ะ ค่ะ
ฮะสมมติว่าลองคุณลองสาธิตการแนะนำผลิตภัณฑ์หน่อยฮะ
อันนี้นะคะคือเราอาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากค่ะ คือถ้าเกิดว่าได้ลองเราจะเข้าใจค่ะอันนี้ขออนุญาตลองนะคะ
ครับ ครับ ครับอ๋อสิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้คือคือเป็นการทดสอบครีมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สาวๆจะทราบดีว่ามีอะไรให้ทาหลังมือไว้ก่อนนะครับโอ้นี่ฮะมันจะดูนวลเนียนนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือแต่ว่าคือเราจะค่อนข้างด้วยความเป็น
ครับ
HD เนี่ยมันอาจจะเบาบาง
ครับ
นิดนึง แต่ว่าในกล้องเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะสวยค่ะ แล้วก็ชัดเจน เอาเรียกว่าให้ให้เจ้าตัวลองลองเกลี่ยดูแล้วแบบว่าถามถึงถึงแบบว่าความสัมผัสว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อฮะ เป็นไงฮะสัมผัสเป็นไงบ้างฮะ
คนเราใช้ครีมเนี่ยอันดับแรกก็คือต้องรู้สึกอยากจะใช้ก่อนนะมันมันนุ่มแล้วก็รู้สึกว่ามันซึมง่ายอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือจริงๆแล้วถ้าครีมมันเกลี่ยยากมันก็จะเป็นปื้นๆเนาะ
ง่ายๆเลยนะตอนเป็นความรู้สึกว่าอย่างอันนี้เห็นป่าวว่ามันจะแห้งกว่ารองพื้นทั่วไปคือเราสามารถที่จะทาได้แค่แบบตัวเดียวแล้วก็จบเลย
ครับ ครับ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออเหมือน สมมติตอนเช้าจอยรีบๆนะคือจอยก็แบบว่าปั๊มมาแล้วก็แบบ
ครับ
ถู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 แล้วก็ทาทาทาแค่เนี้ยคือไม่ต้องไปเกลี่ยอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ ครับอ๋อ
มันก็สามารถที่จะแบบว่าเนียนได้เลยอ่ะ
เป็นครีมที่ไม่ผิดกฎจราจรด้วยสามารถแต่งหน้าในรถได้นะครับ
ประมาณห้าวินาทีเสร็จ
โอเคครับอันนี้คือแบบแรกคือแบบ
ได้ค่ะ
แอล ไอ นะครับขอบคุณคุณตุ๊กด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับในแบบที่สองนั่นคือแบบ แอล ไอ ในแบบที่สองคือแบบไหนฮะ
เอ็น เอ ค่ะ เป็น Natural น่าจะเป็นสีกลางๆค่ะ
เอ็น เอ ครับอ่าสีกลางๆนะครับอ๋อผมก็ได้ฮะผมก็ได้ฮะ
อ๋อ
เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าผู้ชายเนี่ยใช้ได้เหมือนกัน
ถูกต้องเอาจะเอาที่หน้าหรือจะเอาที่มือ
เอาที่มือแล้วกันฮะเอาที่มือฮะ
อ่ะต้องใช้เยอะนิดนึงนะ
อ๋อ
เพราะผิวอาจจะไม่ดีเหมือนตุ๊ก
ฮะ โอ้นะครับ
อันนี้จะบีบมาเยอะ
ครับ ทาขนาดนี้ไม่ไล่ผมไปล้างมือเลยละฮะ
ไม่นี่ไงจะได้เห็นชัดๆอ่า
อ๋ออ๋อฮะ
อาหารมาเน็ก ถ้าเกิดเป็นผู้ชายจะรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวนะ
ฮะ จอยฮะกับเพื่อนคุณคุณดูสัมผัสนุ่มนวลกับผมนี่คุณอยากจะล้างชามล้างหม้อเลยนะฮะ
เราก็ดูด้วยแต่ละบุคลิกลักษณะว่าเราควรจะปฏิบัติยังไง
ฮะ ครับโอ้
รู้สึกยังไงบ้างคะ หลังจากลูกค้าใช้แล้ว ลูกค้ารู้สึกยังไงคะ
เท่าที่ผมรู้สึกนะฮะคือใช่มันแห้งเร็ว เพราะปกติเนี่ยใช้รองพื้นทั่วไปเวลานั่งให้กระเทยแต่งหน้าเนี่ย
ค่ะ <laughs>
ต้องหาต้องหาหนังสือก็สิบสตาร์มาโบกให้มันแห้งนะครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้มันแห้งเร็วมาก
ค่ะ
ครับโอ้อย่างนั้นเลยฮะ
เราลองเทียบสองข้างได้ไหมสองอาเทียบสองข้างสิโชว์อา
แล้วมือผม มือผมดูมีชาติตระกูลขึ้นมาในห้าวินาทีฮะ
อ่า
หีนี่มันมือไพร่ที่ไหนเนี่ยหี ฮะ
<laughs> ดีมาก น่ารักมาก
ครับ
โอเคค่ะ อันนี้เป็น natural ค่ะ
โอเค
เป็นสีกลาง
ครับทีนี้เราลองไปดูอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
แบบ ที เอ
ค่ะ
ครับเพื่อเป็นการพิสูจน์แน่นอนเครื่องสำอางเรารู้แล้วว่าเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงแน่นอนเพื่อเป็นการตอกย้ำอีกครั้งว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยยูนิเซ็กคือใช้ได้ทั้งหญิงและชาย
ค่ะ ค่ะ
เราหาคนแทนแทนดำๆมาดีกว่าอู้ใครจะเหมาะละฮะงานนี้อ่ะคุณน็อตยังอยู่ไหมฮะคุณน็อตฮะ อ่ะคุณน็อตเชิญฮะเอาละฮะ
นี่คือไม่ได้เตรียมมาเลยใช่ไหมแต่ยืนอยู่หลังเวทีเลยอ่ะ
ไม่ได้เตรียมฮะไม่ได้เตรียม อ่านี่
อ่า นี่ผิวสีแทนนะคะ
เออจังหวะการทาดูถ้อยทีถ้อยอาศัยนะฮะสีหน้าคุณก็ดูอุ่นใจแล้วก็
เฮ้ย อันนี้ทาไม่ต่างจากที่ทานาเน็กเลยนะ
อะไรฮะ
เออ
อ๋อ
ทาตุ๊กอะที่ทาเบาอยู่คนเดียว
อ๋อ
อ่า
คุณฮะทาครีมฮะไม่ได้ตรวจความดันฮะคุณช่วยทำมือให้มันมีชีวิตชีวานิดหนึ่ง ฮะเออ
โอเคแล้วนี่ โอเคไหมลองเทียบสองข้างสิ
หรือว่าจังหวะคุณน็อตอาจจะแบบว่าเห็นลำบากคุณน็อตเป็นเป็นส่งมืออย่างนี้ไหมฮะเป็นคุกเข่าไหมฮะเออ
เฮ้ย เกินไปนี่เอาช่วยเกลี่ยด้วยเห็นไหม
อ๋อใช่มัน
อ่ะ อ่ะลองลองเทียบสองข้าง
ครับ เห็นไหมฮะคุณ
เห็นไหมคะว่ามันจะแบบเนียนขึ้น
สิ่งที่คุณประสบเนี่ยเหมือนผมเลยคือมือข้างเดิมจะดำไพร่อยู่เหมือนเดิม นะฮะมือนี้จะเกิดใหม่เลยฮะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกลอยใช่ไหมเหมือนมันไม่ได้แบบว่าเอ้ยแบบขาวไปกว่าผิวตัวเองเยอะ
ครับ อ๋อเออมันกลมกลืนนะแต่มันดูเรียบ่เนียนนะฮะ
ใช
เอ
ค่ะ
อ
อันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะฮะ ตื่นเต้นที่ได้ใช้ครีมอะฮะ
ที่เขาทาให้
ที่เขาทาให้ นี่มันเป็นอย่างนี้ฮะมันเป็นอย่างนี้ขอบคุณคุณน็อตวลิศครับมาครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าอยู่นานฮะอย่าอยู่นานเดี๋ยวครีมจะกลายเป็นเรื่องรองเชิญฮะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะฮะแล้วก็ได้ทดลองใช้กันไปนะครับ นี่แหละครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นความภูมิใจของเธอนะฮะที่อยากจะนำเสนอสิ่งดีที่เหมาะกับคนไทยเธอเป็นคนรักความสวยความงามครับผลิตภัณฑ์นี้นี่สร้างมาจากชีวิตของเธอความรักที่มีต่อความงามแล้วก็แน่นอนอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับพวกเราทุกคนนะครับ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ฮะตอนหนึ่งหลอดฮะคุณจอยฮะ
หนึ่งหลอดเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าฮะผมผมประเดิมเลยฮะหนึ่งพันถ้วนไม่รับเงินทอนฮะ
ค่ะ จริงเหรอโอ้ยขอบคุณมากตบช่วยตบตัวด้วยดิ
เฮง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 ฮะโอ้โห ตบ จะดีเหรอฮะนี่เลยฮะ
อ่าขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ
มาเลยฮะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะนาเน็ก
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอางี้ดีกว่าผมขอเป็นเบอร์สองแล้วกันฮะเอาใหม่
ไม่เป็นไรคุณเบอร์แรกดีแล้ว
ผมผมขอให้คุณวรายุทธเป็นเบอร์แรกเลยแล้วกันฮะ ทั้งพ่อและแม่ควรจะได้รับเกียรตินี้ฮะเชิญฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ไก่อันเอ็นเอเหมือนกันขอบคุณ
แก้ แก้ข่าวใหม่นะฮะ
ใช่เอ็นเอค่ะ
หลอดแรกนะฮะ เอ็ม ที ไอ JOY หลอดแรกนะฮะอยู่ในมือของวรายุทธมิลินทจินดา นะครับ
เดี๋ยวในกองถ่ายก็จะต้องใช้ เอ็ม ที ไอ Joy ครับอ่าแค้นเสน่หาเรื่องแรกที่จะต้องใช้ครับ
จะยืนด่าหน้ากล้องเลยนะฮะ นี่เลยฮะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณนะคะนาเน่คะพี่หน่องฟังพี่หน่องนิดนึงนะคะ
ฮะ ครับผม
อ๋อ เอาครึ่งโหลค่ะ
ครึ่งหลอ อ๋อตอนนี้งานตอนนี้ภายใต้กระเทยแต่งหน้าสังกัดบอร์ดแคสทุกคนนะฮะต้องมี เอ็ม ที ไอ JOY ของตัวเองเลยนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเป็นสามสีนะคะ พี่หน่องจะได้ไปใช้ได้นะคะ L I N แล้วก็
ครับ
T อย่างละคู่ค่ะ
เอาละฮะ
อย่างละขอบคุณพี่หน่องมากนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้โห ฮะ